อันนี้ เป็น กล้องไม่โฟกัส พญานาคนะคะ ได้เป็นพญานาคมา อันนี้อะไรอ่ะ
ในการนะแล้วก็ ตรงไปนะครับ ตรงไปจะเลี้ยวซ้ายแล้วก็ไปตรงไป
วันนี้มา ปิดทองฝังลูกนิมิต
นะฮะเลี้ยวซ้าย
เข้าโบสถ์แล้ว
นะคะ
ตรงไป
ตรงไปที่ยินดีต้อนรับตรงนั้นจะมีน้ำให้ล้างพระบาท
ที่ วัดแสงสว่าง ตำบลวังทองไอ้ตำบล
องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับไปตรงนั้นได้เลย
ท่าบุราม วังทอง
รับน้ำคนละแก้วครับ
นะ
พอเงินพอทองนะลูกนะเริ่มต้นที่หน้ากองบริการพระประคุณพ่อพระคุณแม่เริ่มต้น
ครับ
โอกาสในเวลาที่ได้เดินทางกันมาก็แวะกันเข้ามาก่อนนะครับนะ
เชิญนะครับที่มาใหม่นะฮะขอเชิญเข้าสู่กองบริการได้เลยครับตอนนี้ เวลาไม่เคยรอใคร เวลาเดินหน้าไปเรื่อยๆนะทุกวินาที
สถานที่เราเริ่มสวยงามแล้วพอมืดปั๊บเนี่ยแสงไฟสว่างสว่างสวัย
ได้ทำเนี่ยพระป่าลอยฟ้าเนาะขอให้มีติดขอได้ทำพระป่าลอยฟ้า
นะ กับสมยศ ไฟประดับบ้านดงกลาง
เออสักใบหนึ่งใบก็ยังดีอ่ะเดี๋ยวเขาออกมาทำก็ได้รอบเงินไปก่อนไม่เป็นไร
เอา ไอ้ฟันสีเหลืองเขียนหรือยัง
นะไม่ได้บังคับไม่ได้อะไรกัน
เขียนเบอร์โทรนะ
นะคุณแม่วัตถุมงคลด้วยกัน
ไปใส่ตู้โดนโดนกันไป
วัตถุมงคลสักหนึ่งใบหนึ่งใบติดพระป่าลอยฟ้าด้วยกันก่อนนะเป็นทางเบิกทางบุญก่อนที่จะเข้าวัด
ฮะ ชิงโชคชิงโชคอ่ะเขียนเบอร์โทรด้วยนะ
นะเป็นการเบิกทางบุญก่อนที่เข้าวัดมาเลย
เดี๋ยวถูกโทรตาม
เออนะอุโบสถเออพระหนุ่มอนุโมทนาบุญยกมือสาธุก่อนลูกเออขอพรอยากได้อะไรขอเอา
นะถ้า ต้องโทรตามนะว่า
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าพี่ให้เนี่ยไม่ตรงกับที่หนูต้องการไม่แย่เลย
ใคร เราไม่มีหน้า
แล้วพี่อยาก
เพื่อประโยชน์และความสุขของข้าพเจ้าและครอบครัวตลอดกาลและนานเทอญ
อุโบสถนะคะ โบสถ์สร้างใหม่วันนี้
สาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะโยมเนาะนะร่วมบุญถวายผ้าไตรจีวร นะหลังจากที่เรียบร้อยแล้วก็โยมต่อเลยค่ะ โยมนั่งข้างหน้าเลยจ้ะนั่งข้างหน้าเลยอ่า
อันนี้ลูกนิมิตลูกแรกนะคะ
โยมก็ผ้าไตรไว้โยมนะแต่โยมว่าตามนะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายผ้าไตรจีวรแด่องค์หลวง
บาทสามสิบบาทก็ทำบุญกันได้จะโยมจ๋า นะเขาบอกว่าทำบุญลงศพเป็นการถวายสังฆทานช่วยอนุเคราะห์สงเคราะห์ศพไร้ญาติอนาถามีอานิสงส์บุญมากโยม นี้ไปก็ขอให้โชคลาภมากมายค้าขายก้าวหน้าการงานก้าวหน้าเงินทองไหลมาสุขภาพสมบูรณ์มั่งมีสีสุขตลอดปีตลอดไปจ้า
นี่นี่ต้องถามหัวหน้าเนี่ย ใครที่ถือกุญแจรถยนต์มาขับรถยนต์มา
จ้า ครับเออนะ
ไปพระเออพระที่ยิ่งใหญ่พระอรหันต์ที่ยิ่งใหญ่
จ้า เอาใส่ตู้ริมเลยสุดสุดท้ายสุด
คือพ่อและแม่ลูกอย่าถือเข้าไปนะ
ร่วมสร้างบุญวันนี้บุญใจกลางนะใจกลางบุญของเราคือบุญสร้างอุโบสถคุณแม่ร่วมสร้างบุญอีกสองร้อยบาทเนาะกองบุญที่ยี่สิบสองนะยี่สิบสามยี่สิบสี่ตามเข้ามาเลยเด้อกองบุญสร้างอุโบสถด้วยกันนะเรามีผ้ายันนะมอบให้นะกองบุญที่ยี่สิบสามยี่สิบสี่เดี๋ยวต่อแถวกันเข้ามาเนาะอนุโมทนาด้วยก็ขอให้มีอายุยืนยาวเริญได้สักร้อยเนาะมีทรัพย์ใช้สอยนะไม่ขาดสายเนาะนะแบมือก็ขอให้ได้เงินแสนกันทุกคนทุกท่านเนาะกองบุญคุณพ่อเนาะอีกหนึ่งร้อย
วันนี้วัดที่สองนะคะวัดเนินสะอาด
เปด้วยนะโมพุทธายะที่ทานิเกกิทนังสี่คงคานังปาติโยเที่ยวอ่ะเฮงเฮงรวยรวยนะโยมนะ
นี่วัดที่สองนะคะวัดเนินสะอาด
ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขออย่าได้เจ็บอย่าได้จนอย่าได้ต่ำกว่าคนและอย่าได้จนกว่าใครนะโยมนะกลับมาขอให้ได้เงินหมื่นหนึ่งก็ขอให้ได้เงินแสนนะโยมนะครึ่งหลักครึ่งหมื่นก็ขอให้ได้ครึ่งหมื่นครึ่งแสนนะโยมนะอ่า โยมตั้งนะโมสามจบเลยจะโยมอ่ะ เอา แบมือละอาสาธุ
ถือก็เดินไปชมเดินไปดูได้ตามสะดวกตามสบายเนาะกองบุญเนาะกองบุญสร้างอุโบสถท่านใดยังไม่ได้สร้างอุโบสถวันนี้เลย
นี่ปิดทองฝังลูกนิมิตเสร็จแล้วนะคะ ก็นี่วัดเนินสะอาดวันนี้คนเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปทำผ้าป่าลอยฟ้า
นะร่วมกองบุญละหนึ่งร้อยบาทเนาะกองบุญหนึ่งร้อยบาทสร้างอุโบสถเดี๋ยวรับไปเลยผ้ายันหนึ่งผืนอ่าแล้วจะเอาไปห้องน้ำ
วันนี้วันตรุษจีนด้วย ค่ะ อันนี้ก็คือบรรดาเครื่องรางของขลังนะคะ ที่ไปทำบุญมา วันตรุษจีนนะคะ วันที่สิบกุมภา ไปปิดทองฝังลูกนิมิต อันนี้ ได้มานะคะ ไปสองวัดค่ะ วัดแรกคือ วัดแสงสว่าง ตำบลท่าหมื่นรามนะคะ อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก แล้ววัดที่สองก็คือวัด นี่มีโฉนดที่ดินไปสร้างที่ดินมานะคะ วัดเนินสะอาด แล้วก็ อำเภอบางกระทุ่มนะคะ อันนี้คือผ้ายัน ได้มา ผ้ายัน จะทำบุญ มหาโชคลาภมงคลนะคะ สวยค่ะ สวยมาก มีพระพุทธชินราชนะคะ พระประจำจังหวัดพิษณุโลก เสริมบารมี ได้มาหลายผืนเลยค่ะ หลายผืนอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผืนนะคะ นี่ แล้วก็มี ฝ้ายผูกข้อมือ อันนี้เหรียญ คือ ไปบริจาค มีข้าวสารเสก มีอะไรหลายอย่างอยู่ อันนี้ อันนี้ท้าวเวสสุวรรณค่ะ ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณโน อันนี้ จะจำไม่ได้ว่าได้มาจากวัดไหนนะคะ อันนี้เป็น เป็นอะไรอ่ะ เป็นพญานาค หรือเปล่า พญานาคมั้ง ค่ะ แล้วก็มี ไซเงินไซทอง อุ้ยน่ารักค่ะ นี่ ใส่เงินใส่ทอง แล้วก็มีแก้วสารพัดนึก มีอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ก็ ท้าวเวสสุวรรณโนนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าต่อเงินต่อทองหรือเปล่า อันนี้ องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ใช่ ได้องค์นเรศวรมาด้วยองค์หนึ่งนะคะ ที่ไปทำเมื่อวานสองวัด ได้เครื่องรางของขลัง อันนี้น่าจะได้มาจากพระป่าลอยฟ้า นะคะ นี่แหละค่ะ ก็มีแค่นี้ <laughs> สำหรับสองวัดที่ได้มานะคะ มีโฉนดที่ดิน ไม่รู้เอาไปจำนองได้ไหม <laughs> ค่ะ